เรื่องนี้บ่ ว่าโอ้ไม่สิดีดีว่าซั่น เดี๋ยวของแข็งก่อน โอ้ ตายวางเพลิงเผาทรัพย์หรือบ่ดิ อ้าวยายเผาเองเวรกรรม <laughs> เออ เป็นจังไดกว่ายายฮะ
เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้นอนยายนะ
บ่
อีหลีลูกเอ้ย
บ่อยู่ใส่อยู่ข้างในนี่บ่เอออ่ะไป
คือแกไม่นอนมา4 วันแล้วแจ้ง
อ๋อโอเค
จับไปเมื่อวานก่อน
ไปเดี๋ยวไปเอาซะ
บ๊อบเหมือนเดิม
อ่ะเข้าไปเบิ่งก่อน ใช่ป่ะ มีคนมานี่ อ่ะอยู่เสียว่าคน อ่ะอยู่ไหน อ่ะอยู่ไหน สั่นสองบ่ เดี๋ยวเราอยู่ไหน อ๋อข้างบน โอเคเดี๋ยวขึ้นก่อน อ่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อน หนุ่มนาราย ตำรวจเด้อ โอ้อยู่นี่บ่ โอเคนอนนี่ หนุ่มนาราย
ไม่มีอะไร
บ่ปัก
พูดผมที่
บ่เออ
แล้วผมเสียใจร้องไห้ผมแล้วคนเดียว
น้อยอกน้อยใจ
น้อยใจผมแล้วผมไม่อยากยุ่งกับใครแล้วไม่ต้องมายุ่งกับผมเลย
อ่ะเดี๋ยวจะที่ขอ
ไม่คุยกับใครแล้ว
เออขอ
ผมไม่รู้
เดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจตรวจสอบก่อนเด้อความปลอดภัยอ่ะพ่อบอกก่อน
ไม่มีอะไรครับผมไม่มีอะไรผมอยากนอน
นอนคว่ำนอนคว่ำ
ผมพูดผมเสียใจคนเดียวร้อง
นอนความก่อนนอนความก่อนเออนอนความ เดี๋ยวสิตรวจสอบก่อนเด้อ
ไม่มีอาวุธผม
โอเคดีมากดีมาก
พูดอะไรผมรักน้อง
ไปเลย
คนรักผมจริง
เพิ่นเว่าจัง
มาพูดคนรัก
เออเพิ่นว่า
ผมก็เสียใจร้องไห้คนเดียว
โอ้เพิ่นเว่าจังคือเครียด
ไม่ชอบ
ตายแล้ว
ผมก็รักน้องเขาจริงผมไม่ได้โกหกน้องเขาด้วยทีนี้มาหาเรื่องผมก็จะผิดน้องผมหมดแล้วคนรักผมหมดแล้ว
อ่ะโอเค
ผมเสียใจผมจะนอนไม่ต้องมายุ่ง
เอออ่ะเอาสิเด้อ
เพิ่งเอาจะมากวนผมเลย
เข้าใจเข้าใจอ่ะเอาสิ
ผมกดดันเหมือนกัน
เออ เอาละ
ไม่ไปโรงพยาบาลผมจะนอนบอกให้ยายผมเลิกพูดแบบนี้ได้แล้วกับน้องสาวผมด้วยผมเสียใจ
อ่ะโอเคละเอาที่เด้อมันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็เสียพักไปพักคนลงพักเด้อคือเราเด้อ
ครับบ่ไปครับ
คำบอกไปนี่มันจะเป็นการขัดคำสั่งเจ้าพนักงานเด้อ
ผมไม่สบายอยู่ครับ
บ่โอเคอ่ะ มันจำเป็นต้องไปเลยเด้อ
ครับ
อ่ะ เอามา มือมาก่อน
ไม่จำเป็นต้องไปครับ
แม่นซั่นจะใช้กำลังเด้
ไม่ไปครับ
เฮ้ย
เออ เอา
นี่เจ็บคิงว่ะ
อ๋อ อะไรอีกครับ โอ้
เออ เอามา เออ
ผมอยากนอนครับ
ไปนอนพุ่น ไปนอนพุ่น
บ่ บ่ครับ
โอเค ไป เดี๋ยวเอาไปไว้ในรถก่อนเด้อ
บ่ บ่ครับ
<laughs> ไปรถอ่ะ
ผมเสียใจคนเดียวก็พอแล้ว บ่
เอานอนหงาย เออ เอานั่ง นั่ง ลุกนั่ง
ไม่เอาด้วย ไม่เอาด้วย ไม่เอาด้วย
เออ เอาลุกยืนบัดนี้ เออ ไป เอาไว้ในรถก่อน เฮาสิคุยกับแม่เขา
อะไรครับ ผมไม่รู้เรื่องของพวกผมมั่วซั่วหมดแล้วครับ โอ้ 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 โอ้
ไป พวกแชมป์พาไปไว้ในรถก่อนเด้อ เดี๋ยวคุยกับแม่ก่อน เอาจังได๋
ผมไม่อาละวาดตบคุณทำไมครับ
อ่ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวคุยรายละเอียดก่อน มันยังไง ที่มาที่ไป
นะ
เออ อ่ะ เอาสิ บัดนี้ ไอ้อาการเพิ่นเป็นจังใดก็ฮือ หลังจากออกมาจากโรงพักมื้อนั้นนี่
อาละวาด อาละวาดทุกคนเลย บัดนี้ ซี้หน้าด่าพวกนั้น กะตาอยู่เฮือนแกกัน
ครับ
ดึกค้อนใส่
ฮะ ดึกค้อนใส่เลยบ่
แม่น
ดึกใส่ไผ
ก้อนหินซำนี้ดึกใส่แซ่นั่น
ครับ บ่
แล้วก็ยายกับ โอ้ ครู ครู ครับ ทุกคน ครูทุกคน เขามาซื้อกับข้าวอยู่นี่กับครู
บ่ โอ้
แม่น ลุงก็
ครับ
บอก เออ ยายบ่กล้าอยู่
ครับ อ๋อ
สิไปแล้ว สิไปไสพุ้นละ
ครับ โอ้
จะไปไส
บ่ เมื่อคืนนี่บ่ได้นอนเลยนะ
บ่ แล้วอาละวาดเมื่อคืนบ่
ไม่ได้นอน 4 วันแล้ว หนูพยายามแบบ
ครับ
โอ้ มันอยากกินกาแฟ โอเค ซื้อให้ เพื่อที่จะให้กินยา แต่ไม่ยอมกินเลย
แต่ว่ายาโรงพยาบาลนี่เอาอยู่ หาบ่กินเนาะ
แม่น
โอเค
บ่ยอมกินเลย แต่ว่าสมมุติว่ามียา
ครับ
8 เม็ด เดียวเอาคือว่า ครับ สมมุติว่ามียา 8 เม็ด แกจะกินแค่สี่
อ๋อ
มันสิรู้อันสเต็ปยาว่ามันสิออกฤทธิ์แฮง กูบ่กินหลาย กูสิกินส่ำนี้ ให้มันอยู่ส่ำนี้
โอเค
บ่ยอมนอน
อ๋อ
แล้วก็อาละวาด คนอื่นเขาก็ย้านนี่ เขามาซื้อกับข้าว
โอเค
เด็กน้อยหลาย หนูก็ย้าน
โอ้ เนาะ เออ อ่ะ
แล้วบ้านหนูนะมันไม่มีผู้ชาย เขาเป็นผู้ชายคนเดียว
บ่ เออ อ่ะ เข้าใจแล้ว โอเค เอาสิ
หนูก็ย้าน หนูอยู่บ่ได้
มันก็สิเอาไปรักษาโรงพยาบาลหั่นละ
แม่น
คือเก่า บาดนี้เขาต้องไปคุยกับหมอดีเด้อ อันนี้เป็นแม่เนาะ
อันนี้เป็นยาย
อ๋อ เป็นยาย
แม่เนี่ยอยู่นาแม่ก็อยู่ไม่ได้ ถ้าแม่ยิ่งอยู่ยิ่งกว่านี้
อันนี้น้องสาวบ่
ใช่ค่ะ
โอเค เอามื้ออื่นนี่
หนูน่ะปรึกษาหมอแล้ว หมอน่ะบอกว่าให้ไปส่งโรงพยาบาลก่อน แล้วเดี๋ยวหมอน่ะจะให้ตำรวจน่ะไปส่งอยู่มุก ไปรักษาต่อที่มุก
อ๋อ แกพูดอย่างนี้ โอเค จะคุยกับหมอเลยเนาะ
ค่ะ
โอเค ดีซั่น
หนูน่ะปรึกษาหมอเรียบร้อย
เดี๋ยวมื้ออื่น
เพราะว่ามันหนักรอบนี้นะ
โอเค ซั่นเอาสิเด้อ พรุ่งนี้นี่ 8 โมงเช้านี่เขาไปโรงพยาบาลเลยเด้อ ไป
เดี๋ยวหนูให้แม่ไป
ฮะ
ให้แม่ไปใช่ไหม
ให้แม่ไปบอก เออ ค่ะ ได้เหมือนกัน ให้แม่ไปโรงพยาบาล เอาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน แม่ที่มีเลข 13 หลักแล้วนะ
โอเค
ไปโรงพยาบาล ประสานคุยกับหมอ บาดนี้ ต้องให้แม่ ที่จริงเนี่ยเฮาไปพร้อมมันก็สิดี พอคุยกับหมอ ย้านแม่สิใจอ่อน คันแม่ใจอ่อน คุยว่าบ่อาละวาดปานใดนี่ บ่ ติดงาน
ติดงานมื้ออื่นบ่
งานหยัง
แต่ก็ปกตินั่นมีแต่หนูแหละเบิ่งเพิ่น
บ่
แม่น่ะอยู่ไม่ได้เลย
บ่แม่นหยัง ย้านเราไปคุยกับหมอสิว่าเราบ่เป็นหยังปานใดดอก สิฉีดยาแล้วมาคือเก่าเด้
คุยแก สิบอกแก
เออ แม่น
เฮาก็ย้านความปลอดภัยคนอื่นเด้
ครับ
เที่ยวนั้นก็บ่นอนจักได้
ครับ
เพราะว่าแกขู่นะ
บ่เมา
ตำรวจมาน่ะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ
ยาที่หมอ
แล้วอยู่กับบ้านเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่ง
ได้ยิน
แบบรู้ได้กฎหมาย
ครับ
ฆ่าคนนี่บ่ผิดเด้ เพราะว่ากูเป็นบ้า เห็นบ่ มันบอก
โอเค เออ ก็ย้อนเป็นบ้า อย่าไปรักษา
เออ
ครับ
มีความรู้สึกหยัง มันเป็น
โอเค อ่ะ เข้าใจแล้วเนาะ เอาตามว่าหั่นละ พรุ่งนี้ 8 โมงเช้าเด้อ ให้แม่ละไปติดต่อโรงพยาบาลเลย ติดต่อเสร็จแล้วให้เพิ่นโทรเข้าไปโรงพักเด้อ โทรว่าพร้อมแล้ว เออ ตำรวจก็สิเอาหมอนี่จากโรงพักไปโรงพยาบาลเลย มีเบอร์โรงพักบ่เนาะ
บ่มีเบอร์
เออ เดี๋ยวเอาเบอร์ให้ เดี๋ยวผมเปิดเบิ่งก่อน
เอาไว้ติดต่อ
เออ เนี่ย
ย่านเด้ แกขู่แบบ โอ้ เป็นตาย้าน เมื่อวานนี่แบบ โอ้โห
บ่ จะรุนแรงแล้วบ่เมื่อวาน
ตี 3 ตี 4 บ่ได้นอนเลย
โอ้
ปกตินะตำรวจปล่อยมานะ ตำรวจสิบอกว่าให้กินยา มันก็กิน อันนี้แบบไม่กินเลยอะ
โอ้
4 วันแล้ว
เออ โอเค ต้องไปคุยกับหมอเพิ่นดีๆ หั่นละ บาดนี้ ว่ามันบ่ไหวแล้วเด้อ ว่า เออ ให้เพิ่นแบบเอาไปแบบรักษาแบบจบเจือเลยบาดนี้
แม่น แบบขู่ แบบขู่ จะฆ่าผู้นั้นผู้นี้ ยายแบบหูบ่ได้ยินนะ ขู่สิฆ่ายาย ฆ่าคนก็บ่ผิดกฎหมายเด้ ย้อนว่าเป็นบ้าเป็นบ้าแล้วเขาบ่จับเด้
ว่าไป
มันว่าจับ 2 มื้อเขาปล่อยนะ
เออ จับคือเก่าหั่นล่ะ เป็นบ้า
เป็นบ้าแล้วบ่เป็นโทษ
042
042
697
697
049
049
042 697 049 เด้อ
โอเคค่ะ
เออ คันแม่เฮาไปติดต่อหมอเรียบร้อยแล้ว โทรเข้าโรงพักเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเจ้าที่อยู่โรงพักก็สิประสานสายตรวจมื้ออื่น เพิ่นนำตัวหมอนี่มา ค่ะ ไปมาโรงพยาบาลหั่นละ เออ มารักษา หากสำคัญก็คือญาติจะต้องคุยกับหมอดีๆ เลย ให้เอาจังใดนี่ นี่ละ เออ โอ้ เสียเมื่อคืนนี่อาละวาดหนักเนาะ
โอ้ย ออกจากโรงพักปุ๊บก็ด่าเลยแถวนี้แบบ เพิ่นก็มาซื้อกับข้าวเนาะ เพิ่นบ่รู้เรื่อง
ครับ บ่ โอ้
นี่ไปซี้ด่าเฮือนนี่ มึงบ่ มึงมีปัญหากูบ่ มึงเว้ากูบ่
ครับ โอ้
เขาก็บ่รู้เนาะ เขาก็มีเด็กน้อย
ครับ เออ
เฮือนก็มีเด็กน้อย มีผู้เฒ่า มีหนู อันนี้
ครับ
หนุ่มอยู่คนเดียว
เออ จะสิว่าจังใด อ้าว แล้วเป็นมาจักปีเลยจังซี่ฮะ
บอกว่าหนาวใช้
โอ้ ตั้งแต่ 17 18 พุ้น
บ่ห่ม
บ่
เป็นมาหลายปีแบบ
<laughs>
คันเป็นแล้วเขาบ่กิน
ครับ บ่
เออ บ่กินฮอดข้าว
เออ ครับ โอ้ คำแม่นเราบ่เดือดร้อนผู้อื่นก็อันนี้อยู่ดอก
แม่น ปกตินะ สิยุให้เพิ่นกิน โอ้ เพิ่นว่าอยากกินคาราบาว หนูก็ โอ้ กินยาก่อน เดี๋ยวจะซื้อให้
ครับ
สินะ แลกเปลี่ยน แต่อันนี้นะ อยากได้เงินก่อนเด้ บ่ยอมกินเลย
โอ้ เงินนี่ไปซื้อยาบ้าบ่นี่
บ่ หนูสิให้ ถ้าอยู่กับแม่น่ะ เพิ่นสิขอแบบหลายแฮง แต่อยู่กับหนูนะ สิแบบเช้า 10 เย็น 10 แค่นี้พอ
เออ โอเค ผมลืม อัน เดี๋ยวมีบัตรประชาชนเพิ่นบ่ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปรายงานแป๊บหนึ่ง เออ อ่ะ เดี๋ยวมาผมบันทึกรายงานก่อน โอ้ เนาะ ยายเราเป็นจังซี่ดุประจำบ่ยายครับนี่
ยายเว้าสิ
ครับ
บ่มีบ่อนนอนแล้วมื้อนี้
เออ เออ
ย้านมัน
ครับ บ่ ว่ามันขู่ยายบ่ หรือจังใด
ฮะ เฮ็ดให้ยายตีไผนี่นั่น
โอ้ โอ้
เขาหานี่
ครับ
เขาจะตาย บ่ตายจักเทื่อ
โอ้
อยู่เฮ็ดหยัง
ครับ โอ้
ยายคิดในใจ
ครับ
เจ้าของมันพอตายเลย มันให้ยายตายยายบ่ได้เฮ็ดหยัง
ครับ เออ เนาะ จะสิว่าจังใดเนาะ
ยายนอนว่ะ
เออ อ่ะ โอเค เดี๋ยวยืมถ่ายแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวถือไว้ก็ดี โอเค
หนูก็เลยสงสัยว่า โอ้ บ่มียาแบบแฮงกว่านี้บ่
โอ้ มันต้องถามหมอเลยนี่ มันสิมีแบบใดเนี่ย
แม่น
เพราะว่าลางเทื่อ
เหมือนแบบมันดื้อยาเลยเด้บางทีนะ ขนาดไปฉีดยากลับมาเด้นี่ ฉีดยาปุ๊บมาก็บ่นอน บ่ยอมกินยา
เออ
ปกตินะ ฉีดยาแล้วมันจะนอนเนี่ย อันนี้เหมือนแบบมันดื้อยาแล้วนะ
เนาะ ต้องปรึกษาหมอเบิ่งแหละ เออ เทื่อดื้อยาอีหลีก็ได้เด้นี่
นี่มันยาแฮงแบบ หนูก็สงสัยคือกันเด้
เออ เนาะ จังวะ
เขาถืกยาแฮงพิกงพิการบ่เป็นหยังเด้ เขายังว่าเบิ่งได้เด้ อันนี้แบบ
อันนี้อาละวาดหมู่อยู่เด้
เออ อาละวาดหมู่ทั่วทีปนี่จักสิถืกยามใดแหละ คนรอบข้างเขาก็ย้าน
จังวะ
ซอยนี้เด็กน้อยนี่หลายแฮง หนูก็คนเดียวเนาะ
ยายไปหา
เพิ่นก็สั่งยายกับตาแฮงเลย
ยายบ่มีบ่อนอยู่ได้
ครับ โอ้
กลางวันก็ต้องให้ยายแบบไปหาเล่นก่อน
บ่ โอ้ ไม่ใช่อาละวาดเลยบ่
อยากได้ผ้าห่ม ใช้ผ้าห่มเอาให้
เน้นใจดีสู้เสือเด้ เพิ่นมา เพิ่นขู่เฮา ขู่กลับ
เออ จังอยู่ติ
แม่น
ครับ คันแม่นยายน่ะบ่ย้านติยาย
บ่ย้าน ถ้าหนูขู่มัน มันสิย้านแหน่จักหน่อย
โอ้ย มันชี้หน้า
หนูเน้นแบบใจดีสู้เสือนะ
ตาย คือบ่ตายอีกเถื่อ อยู่เฮ็ดหยัง
หนูก็เน้นขู่กลับว่า เออ
มันคือว่าแล้ว
สิฆ่าหนู หนูก็ว่า เออ สิปืนยิงนะ
ยายบ่มีบ่อนอยู่เด้อพ่อใหญ่เอ้ย บัดนี้ ยายบ่มีบ่อนนอน มื้อแลงจักสิไปอยู่ไส
เอานี่ละ ต่อไปรักษาเบิ่งให้หมอเบิ่งละ เดี๋ยวสิแล้ว
ลูกอีหลี
ครับ
อาศัยตำรวจ
ครับ เออ ผมก็ได้แต่เอาไปให้แหละ ต้องเฮาประสานคุยกับหมอเบิ่ง มันเป็นจังใดเนาะ
บ่ฮู้เมื่อหยัง
ครับ คุณยาย
เป็นแฮงกว่าแต่เก่า
ครับผม อ่ะ โอเคครับ เอาคือว่าเด้อ มื้อ 8 โมงเช้า
ค่ะ
ให้เพิ่นไปโรงพยาบาลเลย ครับผม